สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน ตอนนี้ช่องของเราก็จะมาทำนายดวงชะตาให้กับชาวราศีเมษ ช่วงเวลาทำนายคือเดือนกุมภาพันธ์นี้ 2562 นี้ เราเริ่มดูกันเลยครับ โอเคครับเราก็เลือกไพ่ครบแล้วนะครับ ราศีเมษเวลานี้นี่เจ้าชะตาเรียกได้ว่ามีความสุขสมบูรณ์ ค่อนข้างมากเลยนะครับ คุณมีความสุขสมหวังในหลายๆด้านนะตอนนี้ เพราะว่ามันมีโอกาสอะไรต่างๆเข้ามาหาคุณมากมาย โอกาสทางด้านความรักการงาน มันนำพาซึ่งความหวังเข้ามาให้ชีวิตคุณเยอะมากเลยตอนนี้โดยส่วนตัวคุณแล้ว ถึงแม้ว่าความสำเร็จอาจจะยังมองไม่เห็นก็ตามนะครับแต่ว่าตอนนี้ คุณเต็มไปด้วยความสุขสมหวังเลยในใจคุณ คุณมีความสุขมากๆอย่างที่ว่าไว้ครับ เนี่ยมันมีการ offer สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะ แล้วเนี่ยความมุ่งหวังของคุณเนี่ยคุณมุ่งหวังไปถึงขั้นแบบว่าความเจริญก้าวหน้าทางด้านการงาน มันคุณเห็นความหวังทางการงานที่แบบว่าชัดเจนที่โดดเด่นอย่างมากๆเลย เนี่ยงานคุณเนี่ยมันมีอะไรที่หนุนเกื้อนำมาซึ่งโอกาสใหม่ๆมาตลอดเวลาเลยครับ คุณเนี่ยได้คู่ค้า คุณได้คู่ค้าคู่ connection ดีๆ งานดีๆและคนที่เข้ามาเนี่ยก็เป็นคนที่เข้ากันได้ดี รวมถึงอาจจะเจอคนที่คุณถูกใจด้วยนะครับ อาจจะมีการคบหากันใหม่ๆด้วย แต่ว่าทีเนี้ย พอมีอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันเข้ามามากเกินไปเนี่ยทุกอย่างมันดูดีใช่ไหมครับแต่ว่าคุณก็เริ่มที่จะ เหมือนจะ อยู่กับตัวเองก็เก็บตัว เฝ้าดูความสมหวังเนี่ยอยู่เงียบๆนะครับคุณเริ่มวางแผนแล้วก็เฝ้าดูว่า มันจะเป็นจริงไหมมันเป็นไปได้จริงหรือเปล่ามันเป็นความฝันที่ เวอร์เกินไปหรือเปล่านะหลายๆอย่างเนี่ยมันเข้ามา ดีมากจนคุณแบบ กลับมาอยู่กับตัวเองเพื่อเฝ้าดูมันนะครับ ตอนเนี้ยคุณรู้สึกเรากับว่า หลายอย่างเนี่ยมันดีและมากเกินไปอ่ะคุณก็เลยต้องเริ่มแบบ มาควบคุม control ตัวเองนะ แบบคุณก็ไม่ปล่อยตัวเองให้หลงระเริงไปกับสิ่งต่างๆที่สิ่งดีๆต่างๆที่เข้ามาเนี่ย คุณไม่ปล่อยให้ตัวเองหลงระเริงกับมันมากคุณยัง control ตัวเองแล้วก็เฝ้ามองดู ยังเก็บตัวเฝ้าดูอย่างระวังรอบคอบอยู่อ่ะ แต่ว่า ก็ดูดีนะ คุณไม่หลงระเริงกับสิ่งต่างๆมากเกินไปอ่ะ เนี่ยหลายอย่างเนี่ยมันนำพาให้แบบคุณคิดเพ้อฝันไปถึง เรื่องดีๆต่างๆได้มากมายเลยเนี่ยคุณก็หวาดกลัวว่า เกรงว่าอะไรดีๆมากมายเหล่านี้อาจจะเป็นแค่ภาพมายาหรือเปล่า หากคุณหรือว่าคุณคว้าไว้ทั้งหมดเนี่ย หากคุณรับมาทั้งหมดแล้วเนี่ย คุณอาจจะทำมันผิดพลาดก็ได้คุณก็เลยเริ่มวางแผนที่จะ ดูสิ่งเหล่านั้นให้มันรอบคอบอะสิ่งดีๆต่างๆเนี่ยคุณไม่อยากให้ คุณเกรงว่ามันจะออกมาแล้วมันจะกลายเป็นพลิกผันไปทางที่ไม่ดีไง สรุปคุณก็ได้ judgment ครับเนี่ยสิ่งที่คุณคิดฝันเอาไว้เนี่ย หากคุณวางแผนอย่างดีเนี่ย ก็น่าจะได้คำตอบอ่ะคุณน่าจะได้คำตอบที่ดีแหละว่าคุณจะเอาอยัางไงกับสิ่งดีๆที่เข้ามาหาคุณในช่วงนี้นะครับ ก็ขอให้อย่าประมาทครับ หากคุณทำดี คิดดีทำดีวางแผนไว้อย่างไม่ประมาทดำเนินการอย่างรอบคอบเนี่ย สิ่งดีๆย่อมกลับหาคุณแน่ๆครับชาวราศีเมษ เอาใจช่วยครับ แต่ว่าเป็นดวงพื้นฐานที่ดูดีมากเลยอ่ะ คุณต้องไม่ประมาทนะครับ ทีนี้ก็จะมาเจาะดูเรื่องการงานให้กับชาวราศีเมษกันครับ เนี่ยครับ มันมีความขัดแย้งเกิดขึ้นจริงๆด้วยอ่ะ สิ่งดีๆเหล่านี้มัน ส่งผลให้เกิดความขัดแย้งทางภายในของคุณตัวคุณเองนะ หรือไม่ก็ อาจจะเกิดความขัดแย้งกับคนรอบข้างขึ้นมาได้อะเพราะโอกาสดีๆเนี่ยมันอาจทำให้คนอิจฉาคุณขึ้นมา หรือไม่ก็ไม่มีคนอิจฉาแต่คุณก็เริ่ม ขัดแย้งในใจว่าจะดำเนินการไปทางไหนดีคุณจะเลือกจับอะไรดีที่มันเข้ามาทางนี้ จะมุ่งหวังทางความรักดีไหมหรือว่าจะมุ่งหวังทางการงานดีไหม เนี่ยมัน จะมีความขัดแย้งเกิดขึ้น ในโอกาสดีๆเหล่านี้ของคุณอ่ะ นี่ครับคุณพบเห็นความหวังที่จะ เดินหน้าทางการงานการเงินของคุณเนี่ยคุณเห็นแล้ว แล้วคุณพร้อมที่จะ ลุยฝ่าฟันมันไปอย่างรอบคอบนะ ขอให้คุณรอบคอบมองมันยังมีความหวังและดำเนินการต่อไปฮะ แนวโน้มเนี่ย9เหรียญคุณมีความสุขสมบูรณ์แน่ๆในภายภาคหน้าเนี่ย หากคุณดำเนินการไปอย่างไม่ประมาท ทั้งเงินทั้งงานเลยเด่นมากเลยครับคุณมองเห็นโอกาสมันมา โอกาสดีๆที่คุณจะก้าวไปข้างหน้าเนี่ย คุณเห็นแล้ว ขอให้คุณวางแผนการดำเนินชีวิตที่ดีๆนะครับแต่ว่าเป็นดวงชะตาที่ดีมากเลยของ ชาวราศีเมษ ต่อไปเราจะมาดูเรื่องการเงินกันครับ แต่เรื่องการเงิน นี่คงเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คุณ กลับมาฉุกคิดแล้วก็วางแผนอย่างละเอียดไม่ประมาทอ่ะเพราะว่าที่ผ่านมาคุณคงเคยมีความผิดพลาด ทางการเงินคุณคงแบบวางแผนผิดอะไรบางอย่างไปอ่ะทำให้การเงินเนี่ยมัน อาจจะขาดตกบกพร่องไปบ้างไม่พอใช้ในบางช่วงไว้เนี่ย แล้วทีเนี้ยคุณก็ ตอนนี้คุณคงน่าจะ ตัดสินใจเลือก โอกาสต่างๆเหล่านี้นะคุณคงเลือกทางด้านการงานแล้วแหละ10ไม้มาครับคุณคงมุ่งทำงานอย่างเต็มที่ ครับคุณเน้นหนักทางด้านการงานครับตอนนี้คุณ เอาการงานการเงินเนี่ยเป็นหลักแล้ว1เหรียญโอกาสทางการงานการเงินเนี่ยคุณจะคว้าไว้แล้ว ด้านความรักนี่คุณอาจจะ อันนี้ก็แล้วแต่เจ้าชะตาครับแต่ตอนที่ดูตอนนี้ คุณจะเน้นทางนี้มาก แล้วก็ไม่ประมาทด้วยครับคุณทำอะไรอย่าง มีสติอย่างรอบคอบไม่ทำอะไรผีผามเกินไป วางแผนอยู่ในโซนตัวเองอย่างดี ครับก็ ขอใจช่วยชาวราศีเมษครับให้คุณวางแผนให้ชีวิตคุณเนี่ยไปในทางที่ดีได้ทางการเงิน ทีนี้ เราจะมาดูเรื่องความรักกันนะครับ ของคนโสด คนโสดตอนนี้นี่ เนี่ยคุณมุ่งทางการงานจริงๆด้วย ตอนนี้คุณความรักของคุณเนี่ยค่อนข้างจะเรียบๆเก็บตัวแล้วก็ เหมือนเนี่ยคุณไม่เอาทางด้านความรักเท่าไหร่อ่ะไพ่พระขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าอดีตที่ผ่านมาเนี่ย คุณคงพบกับความผิดหวังทางความรักมาก่อนนะครับ รักดีๆที่เคยมีมันคงจะตายไปความรู้สึกดีๆเหล่านั้นอ่ะตอนนี้คุณก็คงเริ่มจะ หันมามองทางการงานมากกว่าใครจะเข้ามาเนี่ยคุณก็ต้องการให้มีการเปิดใจมากกว่านี้ครับคุณต้องการความ เชื่อใจความจริงใจคนรักที่เชื่อใจได้ตอนนี้คุณจะเน้นด้านนี้ครับ เนี่ยคุณก็เลยรอ ให้มันเข้ามาครับ คุณรออย่างอดทนเลยนะคุณ ไม่ผลีผลามทางความรักครับ ถ้าตอนนี้โอกาสทางการงานมามากคุณก็ เน้นการงานหากความรักไม่เข้ามาคุณก็ไม่ขวนขวายไปหามันอะตอนนี้คุณค่อนข้างเฝ้ารอมัน ไม่เน้นความรักครับคนโสด ต่อไปเราจะมาดูให้กับคนมีคู่นะครับ คนมีคู่ความรักดูดีมากครับ ไพ่เอ็มเพสมามีความอุดมสมบูรณ์อบอุ่นรักใคร่กันดีมากเลย เป็นความรักที่ดูดีสมบูรณ์แบบมากครับ คู่ของคุณนี่หากมีปัญหาอะไรกันขึ้นมาเนี่ย ก็จัดได้ว่า ไม่ยอมแพ้กับอุปสรรคต่างๆนะ พวกคุณก็ดำเนินการทางความรักเป็นอย่างเต็มที่แก้ไขมันไปฟันฝ่ามันไป เป็นคู่รักที่ ดูอดทนแล้วก็ ดูดีอ่ะมัน ความรักคุณน่าจะผ่านไปได้ครับไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามครับ เนี่ยหนึ่งถ้วยก็มาทุกอย่างเนี่ยคุณเนี่ยรักกันราวกับว่า ทุกวันนี้เป็นวันที่ตกหลุมรักกันตลอดเลยประมาณเนี้ยความรักสดชื่นตลอด ไม่ปล่อยให้ความรักเงียบเหงากันเท่าไหร่นะ เนี่ยพวกคุณหวงแหนกันมากด้วยรักกันหวงแหนของความรักไม่ปล่อยให้ความรักมันหนีหายไปจากคู่ของคุณอะ สวยมากครับคนมีคู่ชาวราศีเมษ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ